IBE เนี่ยสอนให้เรานำนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาต่อยอด หรือสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ หรือนำนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วมาปรับใช้ในองค์กร สวัสดีครับ ผมพิชชาเชษฐ์ฤทธิรงค์นะฮะหรือชา CEO Duck Group Corporation ครับ
สวัสดีครับ ผมจีนณรงค์ฤทธิ์จารุเกษมฮะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและก็หุ้นส่วนบริษัท Duck Group Corporation ฮะ
จุดเริ่มต้นของ Duck Group นะฮะเราเจอเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยนะฮะแล้วเรามีความชื่นชอบเหมือนกันก็คือด้าน Retail Automation ศึกษาเพิ่มเติมแล้วมั่นใจเลยฮะว่าธุรกิจนี้น่าหลงใหล จึงตัดสินใจรวมกันเปิดบริษัทขึ้นมา อย่าง Retail Automation ที่ Duck Group ให้บริการอยู่นะฮะจะมี3 Product ที่เป็นสินค้าหลักๆเลยอันแรกคือร้านสะดวกซักเครื่องซักอุตสาหกรรมเครื่องอบอุตสาหกรรมก็ให้บริการและสร้างร้านมาแล้วกว่า270กว่า แห่งทั่วประเทศอันที่2เนี่ยคือเครื่อง vending machine เครื่องขายสินค้าอัตโนมัตินะฮะแล้วก็เครื่องแลกเหรียญเครื่องขายน้ำยาอัตโนมัติต่างๆกลุ่มที่3เนี่ยเป็น หัวใจของการค้าปลีกอัตโนมัติเลยก็ว่าได้นั่นก็คือการชำระเครื่องชำระเงินผ่านการสแกน QR code ให้แก่เครื่องจำหน่ายอัตโนมัตินะฮะก็เครื่องนี้สามารถติดกับเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติได้เกือบทุกประเภทเลย
หลังจากที่เรา transform ตัวเองมาเป็น Retail Automation ปัญหาที่เราเจอเลยหลักๆ นั่นก็คือ cost ของการ service ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าที่เชียงใหม่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเกิดปัญหาเครื่อง error มาเนี่ยเราจะต้องส่งคนไป service หน้างานนะครับซึ่งมีต้นทุนในการจัดการและก็ต้นทุนในการเดินทาง แต่การที่เรา ได้นำความรู้ของ IBE มาใช้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะสร้างเครื่องมือขึ้นมา เราเรียกว่ามันว่า Smart Dashboard นะฮะทำให้เรารู้ว่า ปัญหาสิ่งนั้นคืออะไร เราสามารถที่จะจัดการมันได้อย่างเหมาะสม ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปฮะ เราแก้ไขผ่านการรีโมทจาก Smart Dashboard ได้เลย Smart Dashboard เนี่ยคือนวัตกรรมที่ถูกคิดค้นมาเพื่อ ช่วยลดปัญหาเรื่อง Operation Cost ของงานด้าน Service ของ Duck Group ฮะ แต่เราสามารถ ทำมันเป็น Product แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ Subscribe เป็นรายเดือนนะครับ เพื่อใช้บริหารจัดการร้านได้ครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีลูกค้าของเราใช้ Smart Dashboard อยู่ประมาณ 270 กว่าสาขา
IBE เนี่ยสอนให้เรานำนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาพัฒนาต่อยอด หรือสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ หรือนำนวัตกรรมที่มีอยู่แล้วมาปรับใช้ในองค์กร
การที่เรารู้ว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไร และเราสามารถที่จะ ทำบางอย่างเพื่อตอบโจทย์ให้กับลูกค้า อันนี้คือ Data Management ที่ผมได้จาก IBE ครับ
ผมคิดว่าผมได้ framework ในการคิดนะฮะแบบใหม่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะฮะกระบวนการคิดคือ สมมุติว่าเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาทั่วไปนะครับผมเดิมทีเราก็ต้องขายให้ได้มากๆ ซึ่งจะได้รายได้ที่มากขึ้นนะฮะแต่ว่า IBE เนี่ยสอนให้เราเพิ่ม value เข้าไป เช่น ความต้องการของลูกค้าคืออะไรกันแน่นะฮะลูกค้าอาจจะชอบลูกชิ้นลูกใหญ่ ๆ ซึ่งเราก็ไปทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นลูกชิ้นชิ้นใหญ่ ๆ เพื่อสร้าง value ให้กับก๋วยเตี๋ยวชามนั้นนะฮะเราคิดนวัตกรรมเพื่อไปแก้ไขปัญหาเพื่อลดต้นทุนหรือทำอะไรบางอย่าง ให้กับทั้งบริษัทและก็ลูกค้าได้
ผมว่าในยุคปัจจุบันการที่เอาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาใช้กับ business model ของเรา มันจะทำให้ธุรกิจของเราแข็งแรงนะครับ มันจะเป็น unfair advantage ที่ทำให้เราชนะและก็เหนือคู่แข่งได้ครับ
ผู้ประกอบการหลายท่านนะฮะผมก็อยากส่งกำลังใจนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนมี passion มีความฝันนะฮะของแต่ละคนนะฮะอย่ายอมแพ้นะฮะแล้วก็ไปให้ถึงจุดหมายที่วางไว้ท้อได้ ไม่ต้องถอยฮะ action อย่างเดียว แล้วพวกเราจะไปถึงเส้นชัยด้วยกัน